เมื่อสักครู่นี้ครับที่หลวงปู่พูดในเรื่องของการที่ทำให้อารมณ์ของเราเป็นกลางอะครับ เราจะรู้ได้ยังไงครับว่าณตอนนั้นอารมณ์ของเราเป็นกลางแล้วครับ
ก็ไม่มีอารมณ์ก็เป็นกลางแล้ว ถ้าเมื่อใดที่เรามีอารมณ์มันก็ไม่เป็นกลาง เมื่อไรที่เราคิดมันก็ไม่เป็นกลาง เหมือนอย่างที่คำสอนที่สอนอยู่ทุกวันทุกวันว่า ผ่อนคลาย ถ้าคิดก็ไม่ผ่อนคลาย ไม่คิดจึงเรียกว่าผ่อนคลาย ถ้ากังวลวิตกก็ไม่เรียกว่าผ่อนคลาย ต้องไม่กังวลไม่วิตกจึงเรียกว่าผ่อนคลาย ถ้ารู้สึกหงุดหงิดรำคาญทะยานอยากก็ไม่ผ่อนคลายต้องไม่รู้สึกว่าตัวเองมีความหงุดหงิด มีความรำคาญ มีความทะยานอยาก ต้องรู้สึกว่าเราไม่มี อย่างนั้นเขาจึงเรียกว่าผ่อนคลาย คำว่าผ่อนคลายเนี่ยมันเป็น คำเรียกรวมๆของสภาวะทั้งกายและใจ แต่คำว่าไม่มีอารมณ์เนี่ยมันเพียงแค่ใจเฉยๆ แต่ที่นี่เราไม่ได้สอนเพียงแค่ให้ฝึกฝึกแค่ใจ เราสอนให้ฝึกกายด้วย เหมือนดังมีคำบทสโลกที่เขียนสอนด้วยว่าจัดระเบียบของกายจนเป็นระบบของความคิด เพราะเราจะเอาดีอย่างใดอย่างหนึ่งในร่างกายเราเพียงแค่เอาเอาเรื่องใจอย่างเดียวมันไม่ได้ เหตุผลก็เพราะว่าเราต้องอยู่ในโลกใบนี้ เราต้องใช้กายนี้ทำการงาน เราต้องมีสังคม เราต้องมีการงาน ต้องมีภาระที่รับผิดชอบ ถ้าปล่อยให้กายมันอีรำต่ำฉิบเลอะเทอะเปื้อเปื้อน หรือทำไม่เป็นคือไม่เป็นสาระเรียกว่ามีชีวิตอย่างไร้สาระ มีกายอย่างไม่มีสาระไร้ประโยชน์ ไม่มีพัฒนาการทางกาย แล้วปล่อย ให้มัน เรวระยำหยำเปไปเรื่อยเทยเลอะเทอะเนี่ยนะมันก็เท่ากับว่าเรามีกายอันไร้สาระก็ มันก็จะเป็นที่นำมาของคำว่าตกงาน ตกงานงานในที่นี้มันก็คืองานภายนอก คือกายทำแต่งานภายในก็คือใจทำ เพราะฉะนั้นมนุษย์ไม่ควรจะต้องตกงานสองอย่าง คืองานภายนอกก็ต้องทำ งานภายในก็ต้องทำ และงานภายนอกทำอะไร แม้ที่แก่ที่สุดที่นั่งนั่งอยู่นี่ เขาก็ต้องมีงานทำ ก็คือทำหน้าที่ ทำหน้าที่ของความเป็นมนุษย์ ทำหน้าที่ของความเป็นแม่ ทำหน้าที่ของความเป็นพ่อ ทำหน้าที่ของความเป็นผู้นำครอบครัว เป็นผู้ใหญ่ที่มีธรรมเป็นเครื่อง เครื่องน้อมนำให้ลูกหลานได้ทำตามอย่างนี้เป็นต้นเหล่านี้คือการงานภายนอกที่มันแสดงออกทางกายได้ มันทำให้เห็นว่าคนคนนี้มีคุณธรรมหรือไม่มีคุณธรรมแล้วมันต้องดูที่การกระทำ มันก็ต้องอาศัยกาย เพราะฉะนั้นเราทอดทิ้งกายนี้ไม่ได้